สวัสดีด้วยนะคะ วันนี้มาเล่นเกม เล่นเกม Free Fire นั่นแหละค่ะ ถ้าเล่นกากขออภัยด้วยนะคะ เล่นกากขออภัยด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย Nestle Ceregrow ประโยชน์ทุกคำมัมเลย ช็อป LazMall สินค้าแท้จากแบรนด์ดังที่ Lazada
ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดนะคะ พอดีจริงจังกับเกมนะคะ หรือบางทีพูดอาจจะแบบไม่ได้ยินนะคะ เพราะนี่ใส่หูฟังเนาะ งั้นก็ใส่มันอยู่ใต้คอนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ
และผมจะไม่ยอมให้หมอไปขอคุณบุญแต่งงาน คุณจะกลัวอะไร ผมจะไม่หักคะแนนคุณเลย บอกรักสักคำผมก็ไม่
ช่วยไม่ได้ ตอนที่คุณเป็นแฟนเฟกๆกับเธอ คุณได้ใกล้ชิดมีโอกาสทำคะแนนตั้งหลายครั้ง ทำไมคุณไม่ทำมัวแต่ทำให้เธอเสียใจอยู่ได้
เห็นแก่ตัว หมอก็รู้ว่าคุณบุญฝันที่จะเป็นเฮดเชฟมานาน แล้ววันนี้ฝันของเธอก็เป็นจริงแล้ว แล้วถ้าวันนี้ฉันจะต้องปฏิเสธรับคำขอแต่งงานจากผู้ชายที่แสนดี หรือรับคำขอแต่งงานเพราะว่าอยากเลี้ยงผู้ชายที่เธอรักอย่างผม เธอจะต้องรู้สึกผิดกับตัวเองมากแน่ๆ วันนี้ที่ควรจะมีแต่เรื่องราวดีๆให้เธอจดจำ
ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเล่นกากนะคะ
คุณมันเป็นคนเจ้าเล่ห์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา
ผมเป็นนักสู้ครับ และผมสู้ได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ และตอนนี้ผมต้องการคุณบุษบา
Congratulations นะครับ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้สวยจังเลยค่ะ คุณหมึกเลิกงานหรือยังครับ ผมมารับคุณหมึกกลับบ้านครับ
สรุปก็แพ้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ